ต่อไปนะคะเป็นการพิมพ์รายงานภาษีเงินได้ประเภทที่หนึ่งแบบรายงานนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะพิมพ์รายงานโดยใช้ Search Menu นะคะ เพื่อง่ายในการค้นหานะคะ เมื่อเราอยู่ที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ จากนั้นให้เรามาที่ Search Menu นะคะ โดยโค้ดของรายการนี้นะคะก็คือ P T A X หนึ่ง M นะคะ ให้เราใส่ไปในช่อง Search Menu ค่ะ จากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ เราก็จะได้เป็นใบสอบภาษีเงินได้หนึ่งประจำเดือนนะคะ เอามาที่เลือกช่วงเดือนพิมพ์รายงานนะคะ ก็จะเป็นกุมภาห้าแปดนะคะ ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปดค่ะ วันที่จ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบแปด กุมภาห้าแปดนะคะ โอเคค่ะ ปริ้นค่ะ นะคะ เราก็จะได้เป็นใบแนบภาษีเงินได้หนึ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด บริษัทดีและเก่ง แล้วก็จะมีชื่อผู้เสียภาษีนะคะ แล้วก็วันเดือนปีที่จ่าย จำนวนเงินที่จ่ายในครั้งนี้ จำนวนเงินที่หักและนำส่งในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะรวมยอดต่างๆมาให้เรานะคะ จากนั้นก็มีลงลายมือชื่อของผู้จ่ายเงินนะคะ แล้วก็ลงวันที่ที่จ่ายเงินค่ะ จบแล้วค่ะการบันทึกรายการ การพิมพ์ภาษีเงินได้ประเภทที่หนึ่งแบบรายงานค่ะ